เขาบอกว่าอย่างนี้ฮะ เขาบอกว่า ถ้าเป็นเครื่องรางล่ะ เขาถามว่าเครื่องรางล่ะ เครื่องรางอะไรน่าสนใจฮะ เพราะสมัยเมื่อก่อนเนี่ยเราจะดูนะครับณโครงการที่เขาสร้างวัตถุมงคลเนี่ย เขาจะมีปนกันนะเขามีหลากหลายเพราะว่าเขาสร้างน้อย นะวัดเขาสร้างนะวัดสร้างผู้จัดสร้างสร้างเนี่ยสร้างอย่างละน้อยนะครับแต่เดี๋ยวนี้เนี่ยด้วยว่าสื่อสารมันฉับไวเขาก็ไม่อยากสร้างน้อยเขาสร้างเยอะๆเพราะว่าคนนะคนต้องการบางทีนะลุมเข้ามาแล้วของไม่พอ เขาเลยสร้างเยอะการสร้างเยอะก็สุ่มเสี่ยง นะการสร้างเยอะก็สุ่มเสี่ยง ถ้าไม่โดนคือทำออกมาแล้วไม่โดนเนี่ยนะเรียบร้อยเลย ก็ต้องลองกันดูว่าจะโดนหรือไม่โดนตอนนี้หนุมานฮะ หนุมานได้รับความสนใจ ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นนะตอนนี้จะออกไปในแนวเหรียญซะมากกว่านะส่วนแกะหรือรอยองค์เนี่ยยังไม่ค่อยเท่าไหร่นะยังไม่ค่อยเท่าไหร่นะ แล้วโดยที่เพราะที่แกะนะเมื่อก่อนเขามีนะมีพวกงาพวกอะไรนะพวกเขี้ยวนะเดี๋ยวนี้อย่าไปทำนะฮะนะมันผิดกฎหมายนะครับนะทั้งงาทั้งเขี้ยวเลิกนะครับเลิกนะอย่างดีก็จะเป็นของเทียมงาที่เขาบอกนะ ที่ออกมาเนี่ยนะแต่เราก็ต้องอธิบายเขานะเป็นไม้บ้างเป็นของเทียมงาบ้างคือของเทียมงาก็คือของที่ลักษณะเหมือนงาเนี่ย นั้นท่านอย่าไปเสี่ยงนะมันสุ่มเสี่ยงนะบางคนไม่รู้นะไม่รู้กฎหมายไปทำเดี๋ยวก็ผิดกฎหมายนะเราอย่าไปสนับสนุนอะไรที่มันผิดกฎหมายนะ คือเรื่องงาเรื่องนะเรื่องของเขี้ยวเนี่ยมันเป็นของที่ผิดกฎหมายเราอย่า ไปสนับสนุนเลยเดี๋ยวจะมีปัญหานะการโพสต์การลงก็ยากนะอะไรที่ผิดกฎหมายอย่าไปทำนะครับอ่ะเรื่องของนะเรื่องของหนุมานเนี่ยจริงๆนะหลายคนบอกว่าเอ๊ะหนุมาน นะยุคนี้มันจะไหวเหรอนะเขาทำออกมาแล้วจะมีเหรอหรือมันเคยมีกันไหมคือหนุมานเนี่ยนะครับเขามีมาตั้งแต่โบราณโบราณนะ เขาสร้างกันมานานแล้ว นะท่านไปดูเนี่ยนะตั้งแต่สมัยหลวงพ่อสุนวัดสารากุลนะ ท่านก็ทำเครื่องรางหนุมานแต่เขาทำเป็นไม้แกะแล้วก็งาแกะนะครับนะหลวงพ่อสุนวัดสารากุลท่านอยู่ปากเกร็ดนนทบุรีฮะ นะปากเกร็ดนนทบุรีเนี่ยนะท่านเป็นชาวปากเกร็ดโดยกำเนิดเกิดเมื่อปีพ.ศ. 2403 ท่านเป็นเจ้าวาดวัดสารากุลตั้งแต่ปีพ.ศ. 2435 จนถึงมรณภาพนะอายุ 78 ปี หลวงพ่อสุนเนี่ยท่านเป็นหนึ่งในพระคณาจารย์ผู้ลงอักขระบนหน้าแผ่นทองแดงใช้เป็นส่วนผสมในการสร้างเหรียญที่ระลึกวัดราชบพิตร ครั้งที่ 4 พ.ศ.
2481 นะผมเชื่อว่าท่านก็ยังไม่เกิดนะเพราะผมก็ยังไม่เกิดหรือแฟนรายการผมใครเกิดแล้วบ้างอะนะ2481อะนะท่านเป็นสหายนะฮะเป็นสหธรรมิกกับหลวงพ่อกิ่น นะหลวงพ่อกิ่นวัดสะพานสูง นะอ้าวนะผมเพิ่งพูดถึงหลวงปู่เอี่ยมนะหลวงปู่กิ่นก็ต่อจากนะมาในสายของนะวัดสะพานสูงนะครับนะต่อจากหลวงปู่เอี่ยมนี่แหละ นะครับ นะก็ โดยมีอายุมากกว่าหลวงปู่กิ่นเนี่ยประมาณ5 ปีนะถือว่าเป็นรุ่นพี่นะ วันประชุมเพลิงศพหลวงพ่อสุ่นเมื่อปีพ.ศ. 2489 หลวงพ่อกิ่นได้มาเป็นประธานในงานฮะ หลวงพ่อสุ่นเรียนวิชาอาคมจากอาจารย์องค์ไหนเนี่ยนะไม่แน่ชัดนะแต่มีการสันนิษฐานว่าอาจจะเรียนมาจากหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงเห็นไหม นะแสดงว่ามีความผูกพันกัน นะแสดงว่ามีความผูกพันกัน นะก็เป็นได้เพราะหลวงพ่อสุ่นกับหลวงพ่อกิ่นนะเคยสนทนากันว่าเมื่อร่ำเรียนวิชามาแล้วก็ต้องทำของออกแจกชาวบ้านบ้างฮะ นะเมื่อร่ำเรียนวิชามาแล้วก็ต้องทำของออกมาแจกชาวบ้านบ้างท่านบอกอย่างนี้นะครับ นะจากการสอบถามที่เขาไปบันทึกไว้นะครับลุงด้วง สุขทอง นะเขาเกิดเมื่อปีพ.ศ. 2461นะบุตรชายของนายปิวสุขทองอดีตมัคคทายกวัดสารากุล สมัยหลวงพ่อสุ่น ได้รายละเอียดเกี่ยวกับการสร้างหนุมานของหลวงพ่อสุ่น นะคร่าวๆ นะหนุมานของหลวงพ่อสุ่นเนี่ยแกะจากไม้รากพุทธซ้อนฮะ และงาช้างขนาดเล็กใหญ่ไม่เท่ากันช่างแกะชื่อในมีฮะ ในมีนะเป็นช่างแกะนะครับ นะในมีไม่ทราบนามสกุล นะแกะเป็นรูปหนุมานทรงเครื่อง แล้วก็ไม่ทรงเครื่องการสร้างครั้งใหญ่มีอยู่2 ครั้งนะหนุมานนะทรงเครื่องกับไม่ทรงเครื่องนะท่านคงนึกภาพออกครั้งแรกเมื่อปีพ.ศ. 2468 จำนวนสร้างไม่มากนักไม่เกิน100 ตัวนะเพราะว่าต้องแกะนะไม่เกิน100 ตัวนะครับหนุมานเนี่ยแกะจากไม้รากพุทธซ้อนเป็นหนุมานไม่ทรงเครื่องทำแล้วแจกในงานพิธีต่างๆของวัดโดยมิได้จำหน่าย ครั้งที่สองเนี่ย สร้างปลายปีพ.ศ. 2470 ถึงพ.ศ. 2471 นำออกแจกจ่ายในงานทอดกฐินของวัดศาลากุล ในปีพ.ศ. 2472 หนุมานที่ทำในคราวนี้มีทั้งแบบทรงเครื่องหน้าโขนแล้วก็แบบหน้ากระบี่ไม่ทรงเครื่องนะฮะ แกะจากไม้รากพุทธซ้อนและงาช้างจำนวนสร้างประมาณ200 ตัว ญาติโยมทางกรุงเทพได้ไปมากเพราะมีนำมาเป็นกฐินทอดนะครับ แหมนะฮะพอดีนะกลิ่นของนะผม นะแสบคอดูไป <coughs> ขอโทษนะลักษณะการแกะเป็นรูปหนุมานนั่งยองๆจับเข่าอ้าปากเห็นลิ้นและฟันนะครับ นะมีทั้งแบบทรงเครื่องหน้าโขนและหน้ากระบี่ไม่ทรงเครื่องนะแบบทรงเครื่องดูสวยงามและอลังการกว่า นะหนุมานของหลวงพ่อสุ่นมีทั้งแบบนะทำเลียนนะครับ นะมีการทำเลียนแบบเนี่ยค่อนข้างมากต้องพิจารณาจากความเก่าของงาและไม้ที่นำมาแกะเนื้อไม้จะแห้งแล้วก็มักจะมีรอยแตกร้าวนะครับ นะการปลุกเสกเนี่ยหลวงพ่อสุ่นได้การปลุกเสกในอุโบสถนะผู้นะเคยใช้หนุมานหลวงพ่อสุ่นเนี่ยนะครับบอกว่านะดีทางด้านคงกระพันชาตรีแคล้วคลาดปลอดภัยนะหลวงพ่อสุ่นวัดศาลากุล นะครับนี่นั้นผมเอาเรื่องราวของพระปิดตาแล้วก็หนุมานมาพูดถึงเพราะว่าตอนนี้เป็นกระแส นะเป็นกระแสอยู่สองอย่างเลย นะเขาบอกว่า นะกระแสของพระปิดตากำลังมาแรงแล้วก็มีกระแสของ หนุมานอยู่ด้วย นะว่าหนุมานเนี่ยเป็นเครื่องรางจะมีนะจะมีกระแส นะมากน้อยแค่ไหนอย่างไรเดี๋ยวก็คงจะรอดูนะครับนะรอดูแล้วก็ใกล้ปีใหม่แล้วนะฮะนะใกล้ปีใหม่แล้วอีกไม่กี่เดือนก็จะมีการจัดสร้างวัตถุมงคลออกมากันก็จะมีอะไรออกมาบ้าง ท่านก็คอยติดตามแล้วกันนะฮะนะคอยติดตามหลวงพ่อดิ่งวัดบางวัวก็แกะลิงจากรากพุทธซ้อนครับ